ขนาดและชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ แล้วก็Q02 กับ Open เอา สนาม A กับ B นะครับ ยังไม่มาเลยวัดด้วยนะครับ ฮัลโหลครับ โอ้โหแมตช์ที่2ยังเหมือนเดิมครับสนาม C เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อันนี้การแข่งขันยกที่1นะครับสำหรับเกมที่1สำหรับ Robot Battle รอบ16ทีมสุดท้าย นะอันนี้สำหรับ เป็นการวัดกันนะครับตอนนี้ มีชิ้นส่วนหลุดมาหนึ่งชิ้นเอาแล้วครับสนาม C จบไปแล้วสนาม B จบไปแล้วเช่นเดียวกัน อุ้ยสนาม A ก็จบแล้วนะครับ ฮัลโหลครับโอ้โหแมตช์ที่2ยังเหมือนเดิมครับสนาม C เรียบร้อยไปแล้วนะครับ มาที่สนาม A นะครับลองดูครับ มาลองดูครับตอนนี้สนาม B จบไปแล้ว 2-0 ไปแล้วนะครับลองดูที่สนาม A ครับ จะไหวไหมครับจะไหว โอเคนะครับตอนนี้เป็นชุดที่2แล้วนะครับสนาม A นะครับจะเป็น การพบกันระหว่าง Fortune 7นะครับกับคิมสันซีเนียร์01นะครับแล้วก็ เริ่มแล้วนะครับการแข่งขันเกมที่1นะครับ ลองดูครับแมตช์นี้ไม่มีการยังไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับยังวัดกันที่กำลัง ไปแล้วครับสนาม B 1ทีมร่วงไปแล้ว ตอนนี้มาดูที่สนาม C ครับกำลังงัดกันอยู่ เช่นเดียวกับสนาม A ครับก็ดันกันอยู่ครับ สู้แรงครับเป็นการวัดพลังครับ ไม่มีการทำลายล้างครับรอบนี้สนาม B จบแล้วตอนนี้เหลือ C กับ A A จบแล้วเหลือ C ครับวัดแรงกันครับ ลองดูครับว่ามา ดันอย่างเดียวครับตอนนี้ ไม่ไหวก็ต้องไหว ตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่สนาม A พร้อม B พร้อมเหลือ C นิดนึงครับ มีการแก้นิดนึงนะครับ สำหรับทีม SF นะครับ เริ่มแล้วนะครับเหมือนเดิมครับวิ่งเข้าหากันตั้งแต่สนาม C วัดกำลังกันก่อนนะในช่วงแรกเช่นเดียวกับสนาม B และสนาม A นะครับ ยังไม่มีใครมีแท็กติกอะไรพิเศษนะครับส่วนสนาม D นี่จบไปแล้วอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนสนาม A เป็นยังไงเอ่ยกำลังจะดันจะตกไหมครับ จะตกไหมครับจะยอมไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวตกไปหุ่นจะตายนะครับต้องดูดีๆนะสนาม A ถ้าล่วงลงไปทั้งตัว โอเคครับสนาม C เริ่ม โอ้โห ไปดูเลยครับตอนนี้
สนาม C นะครับทีม KPIN นะครับ เชิญเลยนะครับ สนาม C บายไปทีมหนึ่งนะครับ
เดียวกันโอเคนะฮะ โอ้โหสนามนี้